อันนี้ก็คือ ฝักมะรุมนะครับมะรุมมะรุม เวลาเขาแก่แล้วเขาก็ มีเม็ด นี่ครับ เม็ดเขา สามารถรับประทานเป็นยาแก้ไอ ชุ่มคอนะครับ ไอไออยู่ นี่แหละครับเม็ดมะรุม ที่แก่แล้ว อืมใส่ปากเคี้ยว ขมนิดหน่อยแต่ชุ่มคอ ทำให้ไม่ไอนะครับ เดี๋ยวก่อน ฝักเขียวๆแบบนี้นะครับ เอามาทำแกงส้มมะรุม นี่ครับแกงส้มมะรุม หรือ ปอกเปลือกนะครับปอกแบบมะละกอเลยแล้วก็สับเป็นชิ้นๆ ต้มสิครับ จิ้มน้ำพริกก็ได้ แกงส้มก็ดี ดีหมดครับ มีประโยชน์ต้นมะรุมประโยชน์มากมาย ใบอ่อน รับประทานเป็นผัก ลวกผักต้ม มะรุมมีประโยชน์ ครับ นี่ก็เป็นมะม่วง ขึ้นเองข้างบ้าน ของขึ้นเอง ยังไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร ดูแล้วก็น่าจะอร่อยเหมือนกันมะม่วง